สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมีรักแฟนเพจน้องเอครับผมวันนี้นะครับ วันนี้เราจะไปซื้อ อาหารให้น้องหมาจรจัดกันนะครับผมวันนี้นะครับเราจะไปแมคโครนะครับ แล้วเราก็จะไปมอบอาหารให้กับน้องหมาจรจัดที่บ้านอุ่นไอรักนะครับ เลี้ยงน้องหมาจรจัดประมาณ 400-500 ตัวนะครับ ครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรอีกแล้วนะครับ ที่ เป็นผู้สนับสนุนหลักในการทำบุญครั้งนี้ร่วมกับน้องเอนะครับผมเนื่องจาก ได้โชคได้หมานจากออฟฟิศใหม่นะครับผม3ตัวตรงๆนะครับ ก็เลยอยากทำบุญนะครับกับน้องหมา เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
รสตับ รสเนื้อ ย่างน่าจะอร่อย เดี๋ยวเราไปเอาข้าวกัน มีรสอะไรอีก ไปเดี๋ยวเราไปเอา อกไก่กันนะครับเดี๋ยวเราเอาไก่ด้วยไก่สดๆเดี๋ยวไปดูที่ไก่ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช็คเงินครับ
เยอะเลยเหรอคะ
ซื้อไปให้น้องหมาจรครับ ทำบุญครับ ตอนนี้เรากำลังคิดตังค์นะครับ
เอออย่าเพิ่งแตกนะ
ครับ
ฟังด้วยว่าจะเพิ่งแตก มีบอมไหมอ่ะ มี
อืม
รสอะไรมั่งเลย
รสตับกับรสเนื้อครับ
อันนี้เดี๋ยวนะคะเพราะว่าอันนี้
สองรส
มีสองอันนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งโวยรบกวนหน่อยค่ะ โอเคอันนี้เสร็จแล้ว
อย่างละสามห่อ
ข้าวหนึ่งสองห้าเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วหลายอันเสร็จแล้วอันนี้ห้า ไปไหนวะ เจอแล้ว 1 2 3 4 2
ครับ
โทษนะคะ เพราะว่าตัวมันไหล
นี่นะครับ
คุณสแกนเหรอคะ
ทั้งหมด5292ครับเดี๋ยวน้องเอสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ
อ้าวทำไมถึงมือสั่น กันเลย
ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือ 5,292 บาทนะครับ5292นะครับผมบินยอดวันนี้นะครับอนุโมทนาสาธุกับพี่แก้วแล้วก็น้องเอด้วยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรายกของขึ้นรถแล้วเราจะไปมอบนะครับเราจะไปดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองยกของขึ้นรถก่อนนะครับ อาหารหมา เพชรบุญพี่น้อง
ให้ยกช่วยไหม
ง่ายยกได้ครับเรา จะไปนะครับจะถึงแล้วเด้อพี่น้องวงทางเขาของบ้านเพิ่นเพราะว่าเพิ่นต้องออกมาเฮ็ดหม่องไก่บ้านไก่คนนะครับ หมาอยู่ที่นี่ประมาณ 400-500 ตัวนะครับผมพี่น้องวันนี้น้องเอก็กับพี่แก้วนะครับแล้วก็ FC ของน้องเอกับพี่แก้วทุกคนนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกันครับเบิงพี่น้องทางไปสวรรค์เพิ่นว่าจะเป็นคู่คู่คละแบบนี้ละพี่น้องเบิงโลดพี่น้องเอ้ย อนุโมทนาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องครับงวดหน้าให้มันหมานโศกๆเด้อ ถึงแล้วพี่น้อง อันนี้ถึงแล้วนะครับไก่โคตรดีพี่น้องบ่มีคนเลย โอ้อาหารเต็มเลยนะครับนี่ คุณพี่น้องเบิ่งหมาคุณเป็นคอก สุดยอดสุดยอด
โอ้ตาหลับ
เอาต้อนรับสุดพลังนะคะ
อัน
ได้สวัสดีครับ
นี้จะเป็นแดนสอง
อ๋อมีแดนเป็นแดน
เรียกเป็นแดน ค่ะ อันนี้จะเป็นแดนแรก แดนแรกอันนี้น้องเอกนะ
ครับผมอ๋อ
น้องเอกเนี่ยเป็น อันนี้เป็นแอดมินเพจที่หนูโทรมาแล้ว
ครับ
ลูกก่อนเนาะ
ยกของลงก่อนไหม
ของเหรอหนูดับเครื่องเดี๋ยวกลับมาเรื่องก็ได้ลูก
มา
ยืนฉี่ใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้แหละที่เขายืนฉี่ไหน
พิทบู
พิทบู
ผสมพิทบู
เออ ลูกไออาร์มเนี่ยลูกอาร์มเนี่ย
เออพี่น้อง เบิ้งคุณนะพี่น้อง หลายแห้ง
ข้างในก็มีน้องเอน้องโน้น
คุณนะพี่น้อง มาเอาบุญน้ำกันเด้อครับ
พี่เอกยังทำความสะอาดไม่เสร็จ
ครับ
ทำสองแดนแล้วแต่นี้ทำความสะอาดไม่เสร็จอาจจะนั่นนิดนึง
คุณหลายแห้งพี่น้อง ตอนนี้อยู่กับพี่จุ๋มนะครับ อังย่าพาเพลินบอช่องพี่จุ๋ม
จ้าสวัสดีค่ะ
ช่องอังย่าพาเพลินนะครับ
อังย่าพาเพลินวันหลังจะพาอังย่ามาด้วยเพราะชอบน้องเอ
<laughs>
พวกนี้จะเป็นหมาจรจัดหมาที่ป่วยที่คน รับเข้ามาแล้วนโมเข้าไปช่วยเหลือมาหมด
อืมครับผม ส่วนมากเป็นหมาจรใช่ไหมครับ
มาไม่ หมาจรหมดเลยค่ะ
อืม
หมาจรไปเก็บเอาตามป่าที่คลอดลูกตามป่ามีคนทักมาในเพจ
ครับ
แล้วก็ หมาป่วยหมาอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่มีใครรักษาอะไร
ครับตอนนี้เราถึงแล้วนะครับเราถึงที่ไหนครับพี่จุ๋ม
ถึงที่บ้านอุ่นรักค่ะบ้าน
อันนี้เราอยู่ที่บ้านอุ่นรักนะครับกับพี่จุ๋มช่องอะไรคะ
อุ่นรักค่ะสวัสดีค่ะ อาย่าพาเพลินค่ะ
อันนี้มีช่องไหมคะนา
ยังไม่มีช่องเดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ
อังย่าพาเพลินนะครับ
<laughs> อังย่าพาเพลิน
ดีใจได้เจอพี่จุ๋มนะครับ
ใช่นี่ก็เพิ่งเจอตัวจริงเพราะว่าตามน้องเอตลอดเลยดูทุกคลิปเลย
<laughs> โอ้ขอบคุณครับอันนี้ก็ติดตามพี่อังย่ากับพี่จุ๋มนะครับ
ใช่
อันนี้
พี่กาย
พี่กายนะครับ
พี่กาย
พี่อ้าย
พี่อาย เห็นตัวจริงค่ะแล้วนี้จะฟังแต่เสียง
เห็นเจอจริงแล้ว <laughs> พี่น้องเราอยู่ที่อันนี้แดนสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแดนสอง
มีแดนสองอันนี้แดนหนึ่งแดนสองอันนี้แดนสามป่ะครับ
แดนสอง แดนสามตอนนี้เพิ่งสร้างเสร็จยังไม่ปูพื้น
เรื่องพี่น้อง นะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่ทะเลาะกันเฮ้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 
เบื้องรถพี่น้อง
แพ้ ไปไม่เอก กัดมันหน่อยป่ะ
พี่น้อง อนุโมทนาสาธุกับเพื่อนนะครับ
เขานั่งกันเรียบร้อยเลยนะ
เออรู้
เออ แดนนี้เอกบอกว่าคัดเรียบร้อยสุดแล้วในแดนสองเนี่ย
มา เข้าไปก็ที่ฮูครับเนาะ
ก็โหแต่บ่เห็นอย่างดอกแต่ว่าตามมันกับตามเขาเรียกว่าสัญชาตญาณหมาเนาะมันจะแบบ
งูอยู่แต่บ่เฮ็ดหยัง ดมซื่อๆเข้าไปบ่ล่ะ
เอาไปถ่ายรูปนะ
เออได้
ไปพี่จุ่มไป
พี่เอกเข้าไป
ครับ นั่น
มา
มาเข้ามา
มา โอ้ยลูกเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย
ไม่ทำอะไรหรอก อะไรครับ อะไรครับ
รักได้ทุกเรื่องที่ฉันเป็น รักไม่ว่าเป็นมาเช่นไร จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดเป็นใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรับกัน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรับกัน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรได้มาเป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันจะมีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อรักเธอ
ครับ ตอนนี้เฮาก็กลับมาแล้วนะครับ ผมก็ได้ไปมอบของให้กับน้องหมาแล้วนะครับ ที่บ้านอุ่นรักนะครับ ผมก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณพี่แก้ว ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์หลัก ร่วมทำบุญกับน้องเอในวันนี้นะครับ ทำบุญต่อบุญพี่น้อง เฮ็ดบุญนะครับ คนเรานะครับ คิดดีทำดีย่อมได้ดีครับผม เมื่อเรามีโอกาสเราต้องทำนะครับ ในสิ่งที่ดีนะครับ เมื่อเรามีเราต้องเป็นผู้ให้บ้างนะครับผม สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำไปนะครับ ก็น้องเอกับพี่แก้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ครั้งนี้นะครับ ให้กับ FC ทุกๆคนนะครับผม ที่ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับผม บ่อึดกินอึดใช้เด้อ ให้นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน ทุกผู้ทุกคนนะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ โชคดีมีชัย งวดหน้าเอาใหม่ สามตัวตรงๆ จ้า บ๊ายบาย